สบายดีสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆเอฟซีที่ติดตามเลยครับส้มสองก้อนมันหนาคือก้าวเดินทุกคนเด้อมื้อวนี้พอสีอ้อมาทุกไห้ทุกหน้าคือก้าวนะทุกคนกาสงอันเยอะสายๆนี่นะทุกคนเพราะว่าอันพอดีออมากลมันต้นเด้อทุกคนวันนี้นะขอสิออกมาอันหาอันกบหากินนี่ละหากะหาเขตนะทุกคน เอามาหาเขตกับเขาอันลานลานลานก็ออกมาสองคนเนาะวันนี้นะแ้วกัาหาเขตได้หาสิิมากินข้าวงายอยู่เท่งหน้าเลยแล้วกลับไปเบิ้งน้ำเดียวเดอทุกคนเว่าควายสิไดเตศํำเรเนอนี่นะทุกคนตอนนี้ควายก่ย่างมาหอดอันบ่อนที่ควายจยะหาเขตนะทุกคนนี่เนาะมันเป็นอันหนองซะนะทุกคนนี่นะเนาะดินแบบนี้เนาะมันเป็นดินแตะนะบ้านค่อยนะก็เอื้อนมาดินแตะเด้อดมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นสงอบส่งาแล้วก็มาเป็นวันี้เคสมันกระ้ามันมีมันก็จะอยู่ตามนร้องนี่เนาะมันก็อยู่ตามร่องนแตะน่นนี่นะเฮาเฮาเบิ้งมันม่ได้เห็นแล้วเพราะว่าเคสมันอึดแล้วเนาะถ้าโซงมันลายนะเวลาเฮาหยางลงมามันจะเห็นลุงล้อขึ้นมานะทุกคนแต่อตอนนี้เคสมันก็เริ่มอึดแล้วเนาะมันมีคอยมีไปเรื่องเฮาต้องคูดหาออเลโมันจังจะได้นันนะทุกคนนะมันก็เป็นนิแตะน่นนี่เนาะ เดี๋ยวกลับไปเบิ k k ้งเขาลานๆก้อยคุดก้อนเนาะเขาคุดจนตั้งแต่ผู้ว่าเพิ่นได้เรืมีไ oh ด้เนาะนี Steuer. ่ตอนนี้ก็กำลังห่อลานขึ้นแล้วนาะอันอุปกรณ์อันที่ห่ามาหาเคสวันนี้ก้นเนาะทุกคนมีเสียม้วก็อันคล้องเนาะเห็นบอกลาชาย้ก้อยนะเพ็นอันผ้าอยู่นะคล้องกะแล้วเขาก็ต้องสายเสียมน้ำเนาะได้ปะละไอ้พวอโวยถึงเสียมถึงมือไอ้ได้เตรียมเติมโต้จังเข็มโตนึง ก้อนยังน้อยๆพุ่นนะตอนนี้มันอึดละเข็ดกะหาพอน้ำพอดีมันมีเยอะได้ได้เข็ดกะทุกคนเลยเห็นหมดนะคราลานพ่อคุดมมันยังจะมีเห็นเป็นเลยเขาต้องคุดดังเพิ่งแล้วก็คุดหลายๆเนาะกว่าจะได้กินนี่กะมีเม็ดเลื้อง่ไงนะเพราะว่ามันอึดละได้คือแคมบ้านมาเก็ค่อยมีดินทรานายก็มาส่งส่งทายเนาะมาสองคนมีอันเบ้าเต้เพื่อนแน่แล้วก็บเบ้าแม่น

ข้ามมานขนาดความโผงความหผงหำโลกกินขรามจุนไปเลย้ว่าก la> ็เลยคุดตัวน <UM ja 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 ี้ว ja ัดน ja ี ja <t <t ja ja ่นี่มันก็นี่นะฮะนี่เหรอคอยมานบ่คอยหนาเคตน้อยก็ได้เคตกับข้ามก็ได้คอยเรื่องกุ้งก็ยิบแล้วก็ต้นม่อีนี่นะทุกคนลานทรายคอยเป็นเห็นคอยคุดเคกินนี่นอนได้เคกะคขาเป็นกระยิบคุดได้ซี่ห้าหน้าตะก้าวหนึมีสามดวง ไปแล้วอันบัารเต้เป็นไปไงอันทอดไม้อันนี้กี่นีนะคุณน่ะนี่ทุกคนเป็นเอาอันเชียงไงทอดไม้ทอดนี้จักหรือว่าทอดนั้นบอลนั่นเลยวันนี้มันจีมันจีล้วก็กะเลยยังเหลือแต่จองโดงนี่เนาะเป็นดีวันนี้นะบัารเต้เป็นจะไปคุดเป็นเที่ก็คุดได้เคลกยร์ขาเป็นว่าเป็นเกย์ที่คุดเน่บัารเต้ไปกลับมาได้ได้เคลียบัารเต้เออได้เคลียน่อยยังเคลียร์ขาข้ามก็ได้หางทำได้ทำได้แล้วโอเคกาข้ำนะ ห้าฟุดมาก็ได้อันอันนั้นเติบแล้วเนาะที่ดินนี่ก็กว้างเติบแล้วด่างไปละแม่นเมื่อจุ่มคอยขุดกินนี่เนาะก็กว้างกำลังอยขุดนะแม่นเมื่อระแจกนี่นทุกคนแต่เคสจะจะได้ลายจิมลืเจ็ดเจ็ดเจ็ดเอาพุ่มมาได้เอาพุ่มมาได้ได้บ้านนี่เต้ไล่เอาท่านได้ฮะเอ้ไอเต้ได้ชงตูละ เ็ดดอกมาน้อนี่นีเดตีนจ้านี่น้อนี่นี่นี่แชเบางกอนขี้ดินนี่นะเออเ็มัดอกทงนตะกินนี่ปอกนึงดเข็ดเข็ดนี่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 นีโอยตาตะกบนเข็ดันเมื่อนุ้ยหักแข้งบางกอนหักแข้งมางกอนเพรเราบีหักแข้งเมืแข้งกะไปนะเป็นบีเหนขได้ด้

เอาวกองกะแล้ยังเย้มบุ้งเนาะทุกคนเนาะมันได้หลายยังเย้มบุ้งเขียดมันน้อยกะห้าตัวก็คือน้อยน่ะเพราะว่ามันไ่เป็นตัวใหญ่เนาะเป็นตัวน้อยน้อยเขียดกะมันจะใหญ่เขียดกะคำไร้โลดเขียดกะคำดอกไร้โลดได้เฉยได้เป็นบุก้อยไล้กิ้นี้ก็ยังได้ เห็กะคำบอ๊ะเจน้อยยกนี่ยนี่นี่เห็นเขตแล้วทุกคนเอ้ยนี่เป็นไงแล้วเป็นเขตยกก็น้อยเนี่ยยกก็น้อยเอานี่เห็นบ๊อบมูตัวเพ็บอยู่นะอันนี้ตัวนี้ค่ะเน่ตัวนั้นะ่ะชงตัวตัวนี้มอเตเป็นเอานี่เด้บ๊อบแมนจะตามิลักในบ๊อบแมนนะเบียนเขตนี่เขตนี่ น้อยพปดอ่ามีฮักแกงเรื่อยๆประคำนะก็ไปเดินละฮักแกงมีเป็นแล้วก็ยังจอนด้วยวิธีฮักแกงเค็นัดนเด้อเจ้าฮักมีเป็นก็มีย่อมฮักวันนี้ก็ฮักมีเป็นบ่ก็เนี่ยนี่ฉึกมีเยอะฮักได้บ่ไล่มนได้ประคำไลมมนได้นี่ค่อยเผาอยู่นี่ควอยกระได้อีตัวหนึ่งนี่ทุกคน นี่ลละนบะเตเป็นไงแล้วก็ดอกพนล,ลั้งอลูดม้อนขนาดเด,<ว>ดีเย๋ยวนี้นี่าากกละหาแข้งเคเดี่ยนี่เบิ้งนุ้ยนี่ก็หากระเบิ้งละนี่นี่มีมาเบิ้งพี่อเออพระชา้ากระพี่น้องเบิงบ้งแล้วก็มาหามเบิ้งเลยนี่จับนี่เห็นบ่จับแล้วก็นีน่ตบจับข้างนี้มานี่ตบได้เพือ่อนก็ได้อีละเด้บะเตเพื่อนนาะ

โม่ในดยนี้เลยทุกคนเลยนมาเตีมกัได้นะได้ค่ะกิน่มาเตกัได้กง้นยอน่ย่ายมาชาบ่กินนี่นะน่หมาเนี่ทุกคนเ้ยนะฮักกูดนนี้ก็ได้หลายตืบละเตมกได้่ขอีแล้วเป็นหอดชามตูแล้วกข้าเขากันาะ พี่นะทุกคนอันนี้คือบอนที่คอยหาเขตเนาะนี่คอยไงดิ่นแตะนะขึ้นมาเนาะไงเป็นบอนเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมาเนาะลายตืบนะบอนนี้เนาะแล้วเบิงระวางมงดานคอยนั่งก็แม่นมิดคอยไงกินเนาะไงกับขาวลานๆนั่นละแต่เขตนี่ยไม่ได้อันลายช้ำเหมือนบอนไงนะทุกคนเลยนะเคตกันมันจยะมืดในกองก็เนาะมันค่อยเห็นก็เลยนะทุกคนนะเขตเนาะก็เนาะ ไปหาตืบอีกก่อนเนาะมันตนนันในโพอเก่ไปหาเบิ้งอีบอนใหม่ก,ก่อนว่ามันได้หรือมันมีได้นะทุกคนนะนะทุกคนตอนนี้คอยกันย้ายบอนหาเขตเนาะตะคุดเบิ้งอันมงพุนลละเนาะทุกคนนะมงนั้นละเนาะเดี๋ยวไปหยอดก็คือเดี๋ยวคอยอันสิทายพี่กับน,น้องเบิ้งอีต่วนึงเนาะนะทุกคนตอนนี้คอยกระลงมาหอดเพราะหนาแล้วเนาะข่าล้าน,านๆคอยเป็นคุดอยู่พุนเนาะ ขอให้มันเบิ่งบันนี้ก่อนว่มามันได้บก่กพอเห็นดินแตะนะจะลองขุดล้อมๆเบิ่งมาทุกคนพอขุดยี่โมงนี้ก็ก็ได้อีละเศษแล้วเนาะมุ้งข้างหน้าดิ่งตะตอนนี้ห้าวก็ลงมาฮอดอเออนะเออน้าเออนี้แล้วทุกคน

กูละกามเออคุดแล้วเนาะมันมีได้ได้เค่สองกัมโตเนาะวันนี้กามเอออันเห็ดกินก่อนมังค์มาเขตก็จักได้หลายจักได้น้อยจำเริ่ทะเลเย่บางเนาะกินแต่ก็มีหลายหลายทุกคนเดินแต่มันมีมีเค่ป้าเออนนะไปเท่งนะไปไปได้บอกหรอนะเนาะมาเท่งก็ลองยังเบิงมาเขตได้น้อยได้หลายจำเริ่นแลทุกคน ตอนนี้ค่อยก็มาฮอดเองพี่เจมส์บอกวนาะทุกคนเฮขตฟูุกคนไายทับตีเนตเต้ยังมายังมายังมาเลยแหม่มึงมาตอด้วยนี่แะทุกคนเขตที่ค่อยหามากก็นอนได้เวลาไปเรื่อยได้เช่นนี้เลยทุกคนเลยมันตายก็มีอยุหลุมพุ่ะ คอกระซิไปเอ็นแกงหรือว่าไปอ้อมเนาะซื้อเบอร์พักซื้ออันดอกพักนะทุกคนนะทุกคนหลังจากที่ค่อยล้างเคทแล้วแล้วก็นอ้ค่อยสีต่ำข้าวเบอร์ได้อ้อมเคทครับก็ต้องเสื้อข้าวเบอร์เนาะเสริ์บเข้าวเอบอร์อันเขเคีวนั่นก็คืออันกกัมผูเนาะฝักอีเลิศนะนะั่นแหละตอนนี้กัค่อยกระดังป้ายหลักหม้อกับค้างขึ้นแล้วเนาะเคทกัเฮาก็าาได้เสื้อแล้วละมันกระฮ้อนนะทุกคนตอนนี้นะ ขาเสือ้อกอนมีแต่อันเสื่อข้าวบอร์ที่ค่อยตำนะั่นอมันนี้ก็ค่อยเนะสืออันมะกิดเนาะมะกิดก็เือโคตรนะทุกคนเสื้อเสื่อชิคไข่กับกระเทนนียมเนะทุกคนนะเนามันหอม เาก็เสอร์ประแดะน้อยนึงแล้วทุกคนเนาะเพือความโน่นะทุกคนเราก็ไปเซอร์อะไรกันนันไปเซิร์มันแกงหน่อไม้เนาะช่ว่ช่ประแดะแล้วก็บรรนเซิร์ลอดน้ำ ทุกคนตอนนี้ห่าก็เซืร์เครื่องปรุงกับอันบีไดออันมดก็เลยนน้องยังแต่อันเบอร์พักนะกับพักที่้มพักที่้มอันเ่าเก็บประมาณเพราะว่าห่าวถ้าในเสินอฟน้อมันอันเค็มมันจะชุกก่อนออมไม่จะน้อยก่อนน้อนพอเ่าจะปรุงแล้วเฮาเอาพักเสืรอนะทุกคนเวลาเสื่อพร้อมเดียวพักมันจะเห็เธอมันเปอยนะหฮากินก็บีเซบนะทุกคนมันโพดอีกนะทุกคนตอนนี้ก็มันโพดหึงแล้วนอเฮาวเสิได้อาพักเสืรอแบบนี้นะน่าอันพักเฮากะ ดอกพักนะทุกคนมันมีดอกพักโบแน่แล้วกับพักพิสมเนาะพิสมในกระเซือมันออกรสชาติพิสมน้อยนึงเนาะมันจะมีข้าวนะแก้ข้าวทุกคนคือเลยน้าทุกคนตอนนี้แก,กงออมเครดก็กระซุกแล้วเนาะพอไดดปรุงลงมาแล้วเรียบร้อยแล้วน่ะ ้ำนี้ได้ทุกคนเลยพอตะโถวันนั้นมอเนาะพอดีเลยสามคนพอดีกินเอาเสื้อพักเสื้อไปเลยแล้วก็มันก็นจะลายขึ้นอีเนอะอันนี้ก็กระชิดพักก่อนก่นตอนนี้ก็กำมาตักเนาะ ทุกคนเก่งออมเพลเนาะก็น้องตนี่กะตักนะตักมาแล้วแล้วช่วยตกนะ่ะแนวกลับมาก็กกกมีมาตัวแห่เนาะแกงกับวิตาลายไปเลยเนี่ยทุกคนตอนนี้กับลานๆว่าก็เอาไปกินนะเนาะเป็น,น,นอะไรเต้แซ่บบ่อทำได้ใช่ไหมเก่งออมเพลเนาะ ว่าจะหามันเลลายเจ๊งมันเลายลายมันมันมีนะเคดทุกคนมันมีเทอะนะจนเมอยหาหาตั้งแต่เช้าเน่าจนเทงได้ถ้่จำนั้นละมันอึดละเคดกะการทาการมันจะได้หลายคนนั้นอีนะทุกคนเดี๋ยวนี้เที่ยวก็กสิบเท้าไปกินก่อนเนาะหอมขนาดเป็นแต่แซ่บขนาดทุกคนเลย

แกงเขากับ,บมดแล้วบันนี้กันทุกคนเนาะเข้าลาล่าเขากระป็นไปเอามะขามมากินเนี่ยนนะาม,าาม,มันทีหน้าก็มันมีอันก็มาขามบานนะทุกคนอนะมะขามบานกันเป็นนิกกินข้าวนะอิ่มมาล่างเต้จะอิ่มมาเต้ยเป็นนิกแซ่บเล้า เป็นว่าแกงแซ่บแล้วก็เพิ่นก็อิ่มพร้อมทุกคนเลยแกงห้ากัจนหมดนะทั้วก็จนเริ่มแกงเครดเนาะมันกินตะโผปีมันก็แซ่บเนาะมันลาลาไปมันก็มีควายแซ่บไปเลยนะทุกคนแต่ก่อนควายว่าอันท่าลานลานมีอิ่มแล้วควายสิเอาไข่มาต้มไปอิ่แล้วเป็นว่าอิ่มนะเนาะนี่ควายกะเลยไปได้ต้มนะควายก็อิ่มควายก็อิ่มเพื่อเดี่ยวเนาะทุกคนนะทุกคน อันนี้ก็คือมะขามหวานเนะาะมะขามหวานนี่ก็อันเป็นมะขามแม่ค่อยอันปุ๊นเนาะปุ๊เอาเองนะปุ๋นตั้งแต่คนตอนก็อยังน้นอยเวลา,วาทุกคนเออตอนนี้มันก็เป็นมันหาก็เป็นอันปีกาอนี่ก็ปีนี้เนาะทุกคนหาก็เป็นได้สองปีของมะขามไหมนะเป็นมะขามหวานได้หลานก็เป็นขึ้นเอามาก,กินนะอ่ะพักนิดครับพักยาวยาแล้วก็กนมะขามของหวานก็คืออันมะขามนี่ละ มันเน,น,นาะมันหน้านะทุกคนมันมีม,มีดอกอันผลไม้มะส o มะหวานขึ้นในแถวในเมืองค่ะน,นี่นะทุกคนตอนนี้คอยกับหลานๆกับพเดียวกินข,ข้าวอีมเมื่อทุกคนทุกคนแล้วมันนี้ก็นเนาะแกงอ้อมคีบกอดอ,อกพักเนาะก็ดอ,อ,อกพักกับพักที่ z o มแซ่บพนาาทุกคนเอ่ยวันนี้ค่ะคอยกับสีขอจบคลิปเพลงท่านี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อนๆเอฟซีทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจคอยคลิปต่อไป ขอขอบใจหลายๆเด้อ